สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้เราก็จะมาทำการหว่านข้าวนะครับ แปลงที่สาม ก็คือแปลงหลังบ้านนะครับ แปลงที่เอารถขุบไถเองนะครับ ที่ผมบอกว่าหมักหญ้าไว้นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการหว่านนะครับ ลักษณะข้าวก็ งวดนี้เราจะหว่านงอกนะครับ ก็คือเราจะไม่หว่านแช่ข้าวสองชั่วโมงเหมือนแปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สองนะครับแปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สอง การหว่านแช่ข้าวสองชั่วโมงหรือว่าแช่ข้าวคืนเดียวนะครับทำไมเราถึงทำแบบนั้น ก็เพราะว่าเราไม่มีน้ำนะครับส่วนแปลงหลังบ้านเรามีบ่อเรามีสระที่ใหญ่มีน้ำที่เพียงพอเราจึงได้ทำการหว่านข้าวงอก ข้อดีของการหว่านข้าวงอกนะครับหนึ่งขึ้นเร็วนะครับแต่ข้อเสียก็คือจมไม่ลึกนะครับจมตื้นไม่ทนแล้งนะครับ แล้วก็เสี่ยงหน้าดินลอกหน้าดินลอกนะครับ ทำให้ข้าวเนี่ยอาจจะตายจาวได้ในช่วงเล็กๆนะครับ วิธีที่เราจะหว่านข้าวงอกนะครับหรือว่าแช่ข้าว ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แล้วหว่านข้าวงอกในน้ำตมหรือเรียกง่ายๆว่าหว่านน้ำตมแบบปานีตนะครับ การทำแบบนี้หนึ่งเลยพวกท่านต้องมีน้ำบ่อพวกท่านต้องสามารถระบายน้ำได้เร็วไวนะครับ ถ้าหว่านข้าวงอกข้าวจะทนจมน้ำได้เพียงแค่สามวันนะครับไม่เกินนั้นถ้าเกิน สี่ถึงห้า วันส่วนใหญ่จะเน่านะครับ แนะนำว่าที่ต้องเสมอ น้ำต้องมีการระบายน้ำต้องเร็วนะครับ ส่วนถ้าท่านไหนที่คิดว่า หนึ่งเลยนาไม่เสมอนะครับสองไม่สามารถปรับนาได้สาม ไม่สามารถมีน้ำหล่อหรือว่ามีน้ำที่จะเติมใส่ได้ ช่วงข้าวสิบห้าวันหรือว่าหลังฉีดยา ผมไม่แนะนำให้หว่านข้าวงอกนะครับผมแนะนำให้ทำตามสูตร แปลงที่หนึ่งแล้วก็แปลงที่สองนะครับส่วนแปลงที่สามนี่เหมาะสำหรับคนมีน้ำเหมาะสำหรับคนที่เสมอ เหมาะสำหรับคนที่ มีเวลานะครับให้กับข้าว เพราะว่าบอกแล้วว่าข้าวมันจะจมตื้นนะครับจมเลนตื้น และก็อยู่แค่บนผิวเลนหรือว่าหน้าชั้นแท็กเลนแค่นั้นนะครับ มันไม่เหมือนแปลงที่หนึ่งแปลงที่สองที่แช่ข้าวแค่สองชั่วโมง อันนั้น มันจะจมลึกงอกช้า แต่การทำเหมือนแปลงที่หนึ่งและแปลงที่สอง อันนั้นจะสามารถทนจมน้ำได้เป็นสิบวันนะครับ ไว้เหมาะสำหรับคนที่ไถนาไว้แล้วเกิดฝนตกเยอะเกิดว่าน้ำท่วม ไม่สามารถที่จะหว่านแห้งได้ เราก็จะแนะนำ ให้ใช้การหว่านแช่ข้าวแค่เพียงสองชั่วโมงหลังจากแช่ข้าวสองชั่วโมงเสร็จเอาขึ้นมาหว่าน ก็ให้แช่ข้าวไว้ในน้ำแบบในรูปนี้เลยนะครับแช่ไว้หนึ่งคืน แล้วพรุ่งนี้เช้าก็มาระบายออกนะครับ แล้วน้ำไม่จำเป็นต้องระบายออกหมดนะครับข้าวจะไล่ขึ้น หรือว่าไล่งอกตามโขดที่แห้งก่อนนะครับตรงที่น้ำขังมันก็จะยังไม่งอกแล้วก็ยังไม่เน่า มันสามารถทนน้ำได้สิบวัน ส่วนในภาพนี้คือแปลงที่สามแปลงหลังบ้านอันนี้เราหว่านข้าวงอกไม่สามารถจมน้ำได้นานนะครับ เต็มที่ไม่เกินสามวันสี่วันต้องขอดน้ำแล้วไม่งั้นมันจะเน่าหมดนะครับ ก็ชมบรรยากาศไปนะครับในการทำ ข้าวอันนี้ก็เป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับในการหว่านงอกนะครับแปลงที่หนึ่งแปลงที่สองคือการหว่านแค่สองชั่วโมงนะครับหรือว่าหว่านแช่ข้าวแค่สองชั่วโมงหรือว่าให้ไปงอกอยู่ใต้น้ำนะครับ ก็ลองเอาทฤษฎีสูตรต่างๆไปทำดูนะครับ แล้วสิ่งสำคัญในการหว่านข้าวผมก็บอกแล้วนะครับว่า ถ้าเราจะทำคนเดียวหรือว่าเราไม่ได้จ้างเขา การใช้เครื่องเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีนะครับทำให้มัน หว่านได้เสมอมากกว่านะครับวิธีนับก้าวก็ให้นับจากมุมหัวคะนานะครับ นับไล่มาประมาณแปดถึงเก้านะครับ แล้วก็เดินลงไปหว่านนะครับจากนั้นเราก็ เดินขึ้นมาแล้วก็นับจากไอ้ตรงที่เราขึ้นนะครับไปอีกแปด เก้าหรือว่าเก้านะครับ แล้วก็เดินไปต่ออีกแปด เก้าแล้วก็ลงหว่าน ข้าวมันก็จะลงมาตรงจุดที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ไม่หนาไม่บางเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับแต่ละแปลงแต่ละที่ที่ผมทำไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงที่สามนะครับก็ไอแปลงที่ไถเองทำเองนะครับ ก็ทำทุกแปลงนะครับแปลงนี้ก็หลังบ้านนะครับสี่ สี่ไร่ถึงห้าไร่นะครับอยู่ประมาณนั้น ก็อันนี้เรียกหว่านน้ำตมแบบปานีบนะครับแปลงที่สาม ส่วนแปลงหนึ่งแปลงสองอันนั้นคือหว่านไม่ปานีบนะครับหรือว่าหว่านสำรวยหรือว่าหว่านแบบ หว่านแช่น้ำนะครับพูดง่ายๆสำหรับแบบคนมีที่ไม่เสมอนะครับส่วนแปลงนี้เป็นที่ที่เสมอนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะทำการ หว่านให้เสร็จนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาติดตามผลกันนะครับแล้วเราก็ระบายน้ำออกนะครับ พรุ่งนี้เช้าก็ออกหมดแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปดูอีกภาพหนึ่งเลยนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับหลังจากที่เราหว่านไปแล้วนะครับเมื่อวานวันนี้เราก็ทำการระบายน้ำออกนะครับอันนี้ก็คือลักษณะน้ำขังเพราะว่าฝนก็ตกไม่หยุดเลยเห็นไหมครับก็คือฝนเพิ่งตกมา ข้อเสียของการหว่านข้าวงอกนะครับหรือว่าหว่านบนเลนถ้าฝนตกลงมาเนี่ย เลนหรือว่าตมเราเนี่ยมันจะลอกหน้านะครับทำให้ทรายขึ้นนะครับหรือว่าเม็ดข้าวเนี่ยลอยขึ้นมาจากบนบนดินนะครับทำให้ ข้าวเนี่ยนกกินได้นะครับทำให้มันไม่สามารถที่จะหลบนกได้นะครับแล้วก็ลืมบอกอีกหนึ่งข้อนะครับ การหว่านน้ำตมงอกเนี่ยท่านต้องมีเวลาไล่นกนะครับมีเวลาทำ ไม่งั้น ท่านจะเจอปัญหานกกินเมล็ดข้าวหมดนะครับ แต่ถ้าเราอยากทำแบบ ไม่ซีเรียสและก็ไม่เครียดเลยนะครับผมจะแนะนำว่าให้หว่านแบบแช่สองชั่วโมงดีกว่านะครับเพราะการทำแบบนั้นท่านไม่จำเป็นต้อง มานั่งเครียดกับนกนะครับเพราะข้าวมันจมลึกเม็ดข้าวจมลึกนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องมีน้ำท่วมนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะแปลงนานะครับที่ ทำแล้วก็แหวะน้ำขอดน้ำแห้งหมดแล้วนะครับลักษณะก็ประมาณนี้ ก็เหมือนที่บอกนะครับว่าแปลงหลังบ้านที่มีน้ำนะครับเราก็สามารถที่จะ ทำน้ำตมแบบปานีบได้เลยนะครับ ถามผมทำไมผมถึง ไม่ทำนาปังนะครับก็ต้องบอกก่อนว่านาปังเนี่ย เราทำได้แต่มันจะไปกระทบหนาวกระทบฝนนะครับทำให้ เราไม่มีที่จะระบายน้ำออกหมดนะครับ เห็นไหมครับก็พยายามทำที่ให้เสมอแล้วก็ ระบายน้ำได้ง่ายนะครับเพื่อข้าวจะได้ไม่จมน้ำนะครับ ลักษณะข้าวก็ จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับเจ้าข้าวก็ เห็นไหมครับก็เริ่มขึ้นเริ่มงอกแล้ว นะครับลักษณะเจ้าข้าว ก็พยายาม เฉาะน้ำดูน้ำนะครับก็เหมือนที่บอกว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้อง วางแผนวางโปรแกรมนะครับ หรือว่าวาง แปลงนาให้ดีก่อนที่คุณจะลงมือทำนะครับไม่งั้นคุณจะมาลำบากแหวะน้ำตาเหลือกนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะวิวนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูอีกแถบหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับฝีมือก็อาจจะเป็นร่องบ้างไม่เป็นร่องบ้างแต่มันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวนะครับไม่มีความจำเป็น ว่าจะเป็นร่องหรือไม่เป็นร่องนะครับแต่ก็ขอให้น้ำมันออกหมดแล้วกัน ก็ ก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับ ความเลื่อมของแปลงนาที่เราทำนะครับ แล้วผมก็บอกอีกหนึ่งเรื่องนะครับการทำน้ำตมแบบนี้ ก็หาไฟหาอะไรมาติดนะครับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนกนะครับ นก เป็ดนะครับเลือกเป็ดน้ำนะครับมันก็จะชอบมาไซส์ไอ้แปลงนี้ก็ยังไม่แห้งนะครับเพราะว่าเป็นแปลงล่างเพราะว่ามันต้องผันน้ำจากแปลงบนลงมานะครับ ลักษณะนาก็ประมาณนี้นะครับ พยายามทำให้เสมอนะครับ ถ้าคิดว่าทำนาให้เสมอไม่ได้นะครับ หรือว่าระบบ การขอดน้ำถ่ายน้ำไม่ดีนะครับ แบบเนี้ย ไม่สามารถระบายน้ำเข้าออกได้นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้หว่านเหมือนแปลงที่หนึ่งแล้วแปลงที่สองจะดีกว่านะครับ เดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเขียวมาแล้วนะครับ อันนี้ลือแปลงที่สามนะครับ เดี๋ยวไปดูแปลงที่สี่ หว่านแห้งนะครับ หรือว่าหว่านแบบไม่ได้ไถกันนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ